สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกครั้งทุกวันพฤหัสเว้นพฤหัสกับคลิปแล้วแต่ไพ่จะบอก จะเป็นการเปิดไพ่ออกมาโดยที่ไม่ได้มีหัวข้อหรือจุดมุ่งหมายใดๆนะคะ แล้วก็ดูว่าไพ่เขาออกมาแบบไหนก็ไปตามนั้นเลยจะเป็นเรื่องการงานความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะคะ แล้วก็เราอยากจะบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นราศีใดราศีหนึ่งเนาะดูได้ทุกราศีแล้วก็ไม่ใช่คลิป pick a card นะคะเป็นว่าถ้าสถานการณ์มันตรงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลังงานบวกๆคุณเอาไปเข้าไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้เลย แล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ คลิปนี้จะไม่ยาวจะสั้นๆนิดเดียวเพราะว่าเราไม่อยากทำให้มันยืดยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะไปกินพลังงานชีวิตคุณจนเกินไปเนาะรักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะเป็นค่าอาหารน้องเหมียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าว่าวันนี้สิ่งที่จักรวาลบอกผ่านไพ่ออกมาจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ ค่ะมาดูกันว่าวันนี้นะคะ คลิปนี้พลังงานไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกจะเป็นอย่างไรบ้าง จักรวาลจะส่งข้อความอะไรผ่านไพ่มาบอกคุณนะคะ อันนี้คือจะเป็นไปได้หมดเลยเนาะความรักการงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเอาไปปรับเปลี่ยนบทบาทได้นะคะ เพราะว่าเราจะอ่านกลางๆเนาะด้วยความที่เราไม่ได้มีหัวข้อชัดเจนว่าเราจะต้องอ่านเรื่องไหนนะคะ โอเค ใบแรกเลยนะคะ Chariot Upright โอ้ไม่ใช่ Upright Reverse นะคะ Reverse ต่อมานะจ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ Judgment Reverse เหมือนกัน จะเป็นอะไรหนอ ดูสิ Temperance Reverse เหมือนจะเป็นการเตือนมากกว่าวันนี้ บางครั้งเขาก็จะเตือน บางครั้งเขาจะบอกอะไรของเขาก็ว่าไปเนาะ Page of Wands Reverse เลย โอ้ ได้แล้ว อ่า Nine of Wands อีกแล้ว หัวร้อนมาก ดังนั้นเลยไพ่ในวันนี้สิ่งที่จักรวาลบอกผ่านไพ่ก็คือให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของคุณมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเดินทาง การติดต่อสื่อสารกับผู้คน การเดินทางแล้วก็การใช้ยานพาหนะ ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์มากๆ เพราะดูไพ่หัวร้อนทุกใบเลย มันจะทำให้การเดินทางติดติดขัดขัดหรือถ้าแย่ไปกว่านั้นเกิดอุบัติเหตุ แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นมีปัญหาเรื่องร่างกงร่างกาย แต่อุบัติเหตุในที่นี้อาจจะต้องได้ขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ให้ระมัดระวัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุไพ่แนะนำให้คุณระมัดระวังเรื่องอารมณ์ในช่วงนี้ เพราะอารมณ์ของคุณมันจะนำพาปัญหาเข้ามาสู่คุณได้นะคะ หนักๆเลย ช่วงนี้ ให้ระมัดระวังมากๆ อย่าหัวร้อน อย่าทำอะไรที่รู้สึกว่าจะต้องมานั่งเสียดายภายหลัง เพราะว่ามันค่อนข้างเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายด้วยอ่ะอย่างเช่น อาจจะหัวร้อนไปคอมเมนต์ด่าใครสักคนหนึ่ง แล้วโดนเขาฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท อันนี้เป็นไปได้สูงนะคะ บางคนชอบคิดว่าเห็นเขาเป็นคนที่อยู่บนพื้นที่สาธารณะ จะไปด่าอะไรเขาก็ได้ พอไปด่าปุ๊บเขาฟ้องปั๊บก็มีเยอะแยะมากมายเกิดขึ้น แค่เขาไม่นั่งมานั่ง แค่เขาไม่ได้มานั่งเล่าให้ใครฟังแค่นั้นเองว่าเขาไปฟ้องใครบ้าง ดังนั้นตรงนี้อย่าหัวร้อน ให้ระมัดระวังไว้เยอะๆเลยเนาะ อ่ะ ลองดูซิมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีก อืม Two of Swords Upright อืม พลังงานต้องตักเตือนกันอย่างแรงวันนี้ The Moon ด้วยอ่ะ มีเรื่องลึกลับซับซ้อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ให้ระวังมากๆ นี่เอา Three of Swords นี่คุณจ๋าไพ่ไม่ดีเลย ดีนะที่เราทำไพ่ไม่ดี แต่ออกมาเตือนก่อนคุณจะได้รู้ตัว เพราะฉะนั้นเลยสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกผ่านไพ่ออกมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีสติเยอะๆ ตัดสินใจดีๆ เพราะบางทีอ่ะอันนี้พูดเรื่องขับรถก่อนดีกว่า พูดเรื่องการจราจรการใช้ถนนหนทางก่อนดีกว่า พยายามให้มีสมาธิเยอะๆนะคะ เพราะดูเหมือนว่าอาจจะเบลอหรือเมา หรือหนักไปกว่านั้นสายตาไม่ดีให้ระมัดระวังมากๆ และที่สำคัญมีไพ่สามดาบขึ้นมา พยายามถ้ากำลังขับรถอยู่หรือมีการเดินทางเกิดขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งกับคู่กรณีของคุณ อันนี้เราเป็นห่วงคู่กรณีของคุณมากกว่าห่วงคุณเพราะอะไรรู้ไหม เพราะดูคุณหัวร้อน แล้วคุณอาจจะไปทะเลาะกับเขาระหว่างที่เขากำลังขับรถอยู่ แล้วมันอาจจะเกิดอันตรายขึ้นมา แล้วทำให้เสียทรัพย์สินหรือแม้แต่กระทั่ง บาดเจ็บ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ชอบพลังงานวันนี้เลย แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยความที่เป็นการเตือนจากจักรวาลอีกแล้วว่า ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์มากๆนะคะ ช่วงนี้ อ่ะ เอ่อ แล้วก็ Ace of Cups Upright แต่เรื่องที่ดีก็มีนะ ไม่ได้มีแค่เรื่องแย่ๆอย่างเดียว เรื่องที่ดีก็มีค่ะ Four of Cups Upright เออ Reverse นะคะ โอเค ค่อนข้างดีทีเดียว Page of Pentacles Reverse อ่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังรอคอยการเริ่มต้นใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องความรักเนาะ อันนี้มันเด่นๆออกมาว่าเป็นความรักเลย คนที่เขาปฏิเสธคุณนะคะ เขาจะกลับมาเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ อาจจะออกแนวขอคืนดี แต่การขอคืนดีของเขาจะไม่ได้มาในรูปแบบที่มาง้อคุณหรือมาทำให้คุณรู้สึกว่าเขากลับมาขอโทษ คนคนนี้จะกลับมาในรูปแบบเนียนๆ เนียนๆ ตีเนียนกลับเข้ามาทำเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณรู้สึกตายใจแล้วไปต่อกับเขา เพราะฉะนั้นเลยกลับไปที่จุดเดิมตรงเรื่องอารมณ์ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้อยู่ ให้ประคับประคองอารมณ์ตัวเองให้ดี เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นอนาคตต่อไปหลังจากที่เขากลับมา มันมีความเป็นไปได้มากว่าจะเกิดการปะทะกัน แล้วเกิดความรู้สึกเจ็บปวด จนทำให้ครั้งนี้เขาจะหายไปจากชีวิตคุณตลอดกาล <coughs> ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ความเป็นไปได้สองอย่างคืออ่ะคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็ด้วยอารมณ์อันพลุ่งพล่านของคุณตอนนี้อารมณ์ไม่นิ่งของคุณ จะไปทะเลาะกัน แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะเป็นเรื่องเสียทรัพย์สินต่างๆ ที่พอจะเกิดขึ้นได้ หรือแม้แต่กระทั่งโมโหกันแล้วปาของใส่กันปาโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เป็นไปได้หมด อาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นเราที่ได้รับผลแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้ระวังทั้งสองฝั่งเลย โดยการที่ให้ประคับประคองอารมณ์ตัวเองให้ดีเมื่อดูคลิปนี้นะคะ ยาวๆไปสักเดือนหนึ่งเผื่อไว้ เผลอๆถ้าเป็นไปได้ตลอดไปยิ่งดี เพราะอาการที่มันมีอารมณ์พลุ่งพล่านมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอยู่แล้วเนาะ แต่อย่างที่บอกบนความไม่ดีก็มีความดีเกิดขึ้น ดังนั้นเลย อย่างน้อยๆวันนี้เปิดไพ่ออกมาไพ่ก็ยังออกมาตักเตือนก่อนว่าเฮ้ยก่อนที่มันเหตุการณ์จะเกิดขึ้น เขามาเตือนแล้วนะว่าให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เพราะมันจะส่งผลเสียจากสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นได้ อย่าลืมนะคะว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ <coughs> ไออารมณ์ของคุณเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนทิศทางเรื่องดีๆให้กลายเป็นเรื่องร้ายให้ระวังเนาะอ่ะเดี๋ยวขอใบอีกสักสองสามใบดีกว่า เพื่อความชัวร์ Ace of Swords ให้ระวังเรื่องคำพูดตัวเองนะคะ ให้ระวังมากๆด้วย คำพูดแล้วก็อารมณ์ในช่วงนี้ อืม แล้วก็ Five of Wands การปะทะจริงๆมาอีกแล้วเรื่องการปะทะดังนั้นวันนี้เราจะใช้หัวข้อเหมือนคลิปก่อนนู้นที่เป็นคำเตือนจากจักรวาลโปรดใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ด้วยความระมัดระวังประมาณนั้น ใบสุดท้ายนะคะ King of Pentacles คุณจ๋าไปปรับอารมณ์ตัวเองด่วนเลย เพราะสิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่นี่คือเป็นพลังงานของคุณไม่ใช่พลังงานของเขา ด้วยความที่หัวข้อคือคลิปออกมาว่าแล้วแต่ไพ่จะบอกดังนั้นสิ่งที่ไพ่จะบอกคือบอกคุณไม่ได้บอกเขา ดังนั้นอารมณ์ของคุณในช่วงนี้พยายามประคับประคองให้ดี อย่าวีนอย่าเหวี่ยง เพราะสุดท้ายแล้วมันจะเสียทรัพย์สิน หรือทำให้บางสิ่งบางอย่างพังพินาศได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายตัวเองให้ดูแลดีๆเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป วันนี้จะไม่มีเลขมงคล เพราะว่ามันถูกหวยบ่อยแล้ว สงสารเจ้ามือ นะคะ สี่ห้างวดติดกันเลยแปดสามสามแปดเนี่ย เพราะฉะนั้นพักไว้บ้าง มันออกมาทุกสัปดาห์จริงๆ พักไว้สักหน่อยก่อนแล้วค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ เป็นห่วงนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย